สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเซ
วันนี้พบกับอาจีค่ะ แล้วก็
ลวิเพชรนะครับ
วันนี้ค่ะ ทั้งอาจีแล้วก็พี่เพชรค่ะ จะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมกับนี่เลยค่ะนิสสันมาร์ชค่ะ รุ่นที่กำลังจะเป็นตำนานในตอนนี้เลยค่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้พี่เพชรเท้าความกันหน่อยค่ะว่าคันนี้ทำไมถึงจะเป็นตำนานกันค่ะ
ได้ครับ นิสสันมาร์ชนะครับ ตัวนี้ผลิตเริ่มต้นนะ เป็นลายผลิตจากโรงงานเลย ก็คือเริ่มตั้งแต่ปี 2012 นะครับ ลองคิดดูตอนนี้ปี 2022 ถือว่าประมาณ 10 กว่าปีแล้ว ซึ่งความนิยมเนี่ยมันมีมาได้ตลอด ซึ่งตอนนี้พี่เพชรอยากจะพูดว่าตอนนี้รถที่มาขายคันนี้ เป็นรถที่เป็นรถรุ่นสุดท้ายก่อนที่จะปิดลายการผลิต นะครับของนิสสันมาร์ชตอนนี้ทั่วประเทศนะครับ ส่งให้ตามโชว์รูมแต่ก็ไม่ได้ทุกโชว์รูมนะครับ ที่จะมีเหลืออยู่ตอนนี้พี่เพชรส่งมาคันนี้2คัน แต่ตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งคัน นะครับ ราคาคันนี้ เป็นนิสสันมาร์ชรุ่นตัว E นะครับเกียร์ CVT
ค่ะ
นะครับ ราคาอยู่ที่ 495,000 บาท นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีสิทธิข้าราชการก็คือ ลูกค้าที่เป็นเป็นสิทธิ์เป็นราชการรัฐวิสาหกิจ พวกนี้นะครับจะดาวน้อย
ค่ะ
คือ 10% นะครับผ่อนเริ่มต้นก็คือผ่อนนานได้ถึง 84 งวด ก็คือผ่อนสบายๆ งวดหนึ่งก็ประมาณ 6,000 กว่าบาท นะครับ
โอเคเลย
อันนี้พี่เพชรก็เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆคันนะครับ ตัวนี้เป็น standard จริงๆนะตัวนี้แม็กก็จะเป็นกระทะล้อขอบ 14 นะครับ แต่อันนี้เรายังไม่ได้ใส่ฝาครอบล้อเข้าไปให้นะครับ ก็จะเป็นกระทะล้อแต่กระทะล้อนี่แข็งมาก
อ่า
กับชนฟุตบาทอะไรพวกนี้ไม่มีปัญหาเลยครับ รับรองเลยการันตีให้เลย นะครับ ยางก็จะเป็นขอบ 14 เพิ่มความนุ่มให้ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถ5ประตูนะครับ
นี่
5 ประตูนะครับ
พาชมกันด้านนี้เลย
แล้วก็มาทางด้านท้ายนะครับตรงนี้จะเป็นแบบ คล้ายๆมินินะครับ ซึ่ง เราสามารถนะครับขับไปจอดในพื้นที่ แคบๆได้สบายหรือคือไม่ต้องห่วงเรื่องการจอดรถนะครับ ก็จะเป็นพวก 5 ประตูเห็นไหมเปิดท้ายจะมีแผงหลังนะครับ เบาะหลังเนี่ยเราสามารถพับลงนอนได้ เห็นไหมครับ ความกว้างของเบาะก็คือจะมีความกว้างก็คืออยู่ที่ 40-60 ลูกค้าสามารถ วางของในกรณีที่ว่ามีความยาวก็คือ พับเบาะหน้าลงไปตัวแล้วก็วางของได้สบายๆเลยนะครับ แล้วก็ส่วนด้านท้ายเห็นไหมครับกันชนก็ จะเป็นรูปแบบทรงปกติเลย อันนี้ทำมาตั้งแต่รุ่นแรกแล้วไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงนะครับ เพียงแต่ว่าลูกค้าถ้าสนใจเพิ่มเติมชุดแต่งอะไรพวกนี้เราก็ยินดีบริการให้ นะครับ ฮะเห็นไหมครับ เดี๋ยวพี่เพชรจะพาไปดูข้างในนะครับ
และตอนนี้ค่ะ ทั้งอาจิแล้วก็พี่เพชรค่ะ พาทุกท่านมารับชมภายในตัวรถของนิสสันมาร์ชรุ่น E คันนี้ค่ะ เริ่มตั้งแต่ทางฝั่งของพี่เพชรกันเลยค่ะ
ครับ อันนี้ก็หน้าปัดก็จะเป็นหน้าปัดแบบปกตินะครับ เห็นไหมจะมีวัดรอบแล้วก็เกจน้ำมัน ส่วน เกจบันทึกเนี่ยก็จะเป็นดิจิตอลนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับ ที่ปัดน้ำฝนแล้วก็ ตัวข้างขวานี่ก็จะเป็นคันโยกนะครับ ไฟเลี้ยว หน้าปัดก็จะเป็นจอปกติ FM AM ธรรมดา ตรงนี้ พี่เพชรแนะนำนะฮะ อันนี้เราสามารถใช้เป็นจอสกรีนได้ อันนี้คือต้องไปติดตั้งนะครับ ส่วนตัวปรับก็จะเป็นแบบหมุนนะครับ ปรับ speed แอร์ปรับน้ำยาแอร์ปรับช่องลมนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ CVT เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีที่วางแก้ว นะครับ วางได้ทั้งร้อนทั้งเย็น แล้วก็วางของจุกจิกได้เลยครับ อันนี้ถือว่า ครบครัน ในราคารถ
ใช่ค่ะ
ขนาดนี้นะครับ และอีกอย่างก็คือ มันเป็นรถตำนานแล้ว ซื้อไปเนี่ย ถ้าลูกค้าซื้อไปเก็บแล้วอนาคตเนี่ยเอาไว้ขายนะ ผมว่านะกำไรแน่นอนเลยครับ
แล้วภายในก็เป็นเบาะผ้าด้วยค่ะ นั่งได้สบายด้วย นี่ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมมาให้ค่ะ
ใช่
ฝั่งที่อาจีนั่งอยู่ก็จะเป็นนี่ power outlet charge มีให้ด้วยอีกหนึ่งจุด จะอยู่ทางด้านนี้เลย ใครที่กำลังมองหาเลขที่รถที่ขับขี่คล่องตัวภายในตัวเมือง แล้วก็หาที่จอดรถง่ายก็ต้องคันนี้เลยค่ะ และเดี๋ยวอาจีแล้วก็พี่เพชรค่ะ จะพาทุกท่านค่ะ ไปสรุปทางด้านหน้าตัวรถกันค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะอาจีแล้วก็พี่เพชรค่ะ พาทุกท่านไปรับชมทั้งภายนอกและภายในในตัวนิสสันมาร์ชรุ่น E คันนี้แล้วค่ะ จะบอกเลยว่าเป็นตำนานจริงๆ แล้วก็รถรอบสุดท้ายแล้วด้วย ยังไงก็เดี๋ยวเรามาย้ำข้อเสนอสุดพิเศษกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อกับพี่เพชรกันได้เลยค่ะเชิญเลยัค่ะ
คร บ ครับ อันนี้พี่เพชรทวน แคมเปญนิดนึงนะครับ ตอนนี้ สิทธิ์ที่เหลือกับคันนี้เนี่ยมันจะเป็นสิทธิ์แบบ เป็นสิทธิ์ข้าราชการอย่างเดียวนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษไม่มี แต่ว่าที่พี่เพชรพูดเนี่ยหมายถึงว่ารถคันนี้ มันหาไม่ได้อีกแล้ว มันไม่มีแล้ว มันจะไม่มีการผลิตแล้ว ซึ่งตัวนี้ก็คือเป็นรถใหม่เลย 100% นะครับ ก็คือตอนนี้พี่เพชรเสนอก็คือดาว 10% จากราคา 495,000 บาทนะครับ ดาว 10% นะครับ ผ่อนเริ่มต้นก็คือ 6,000 กว่าบาทนะครับหารดู84 งวด พี่เพชรนะครับ 0626578448 นะครับ ID Line ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ จากนิสสัน Emperor Auto นะครับ ครับผมถ้ามีอะไรหรืออยากสอบถามหรือ ติดตามมาใต้คอมเมนต์เนี่ยสอบถามพี่เพชรได้เลยนะครับ ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ